เปิดรายได้ช่องของคิวเทโอปป้า มดดำถึงกับอ้าปากค้าง เรียกได้ว่าสำหรับคิวเทโอปป้าหรือว่าซิมคิวเทยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ล่าสุดคิวเทก็ได้มาเปิดใจในรายการคุยแหลกแดกดึก ที่มีมดดำเป็นเจ้าของรายการ ซึ่งก็เริ่มจากการพูดคุยถึงการเริ่มทำ YouTube ของคิวเทว่าเป็นคนแรก ๆ ที่ทำเลย และรายได้เนี่ยก็มาจาก YouTube เป็นหลักทำมา หก ปีแล้วทำเอาทางด้านแจ็คแฟนฉันเนี่ยต้องรีบเล่าเลยว่า พี่เบียร์บอกว่าคิวเทโอป้าเนี่ยมีเกือบ ร้อย ล้าน รวมบ้านด้วยธุรกิจต่างๆด้วย งานนี้ทำเอาคิวเทเนี่ยรีบบอกเลยว่าพี่เบียร์มั่วครับ ก่อนที่แจ็คจะบอกว่ารวมบ้านแล้วก็ธุรกิจรวมๆ ห้าสิบ ล้าน ซึ่งคิวเทก็เลยยอมรับเสียงอ่อยๆว่าอาจจะถึงทำเอามดดำเนี่ยเจ้าของรายการถึงกับตะลึง ก่อนจะพูดว่าจาก YouTube เนี่ยนะ ห้าสิบ ล้าน คิวเทก็เลยต้องรีบบอกว่าไม่เคยดูรายได้ทั้งหมดว่าได้เท่าไหร่ แต่ถ้ารวมที่ทำมาทั้งหมด หก ปีเนี่ยก็น่าจะถึงอยู่ เพราะว่า YouTube ลูกค้าเข้าตลอด แล้วก็ทำมานานแล้ว ก่อนที่มดดำจะพูดต่ออีกว่าอยู่แกรมมี่ทำงานแทบตายยังได้ไม่ถึง สิบ ล้านเลย